สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ 25 สิงหา24 24นะ24 สิงหาคม 2567นะครับ พบกันตลาดนัดโคกระบือนะครับ หนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ตัวแดงๆสวยๆผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมย้อนหลังเอานะครับ ทางโซนวัวงามผมผ่านมาแล้วนะครับตั้งแต่ต้นไร่นะครับเดี๋ยวค่อยมาชมย้อนหลังเอาก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรจักตัวแล้ว
สาวหน่อยเปิดราคาอะไรเนี่ยครับ 22 22,000ครับขอบหูดำนะครับ ขอบหูดำ แข้งขาดำนะครับ 22,000สนะยาวดีนะสูง135นะครับ คุณสุเมธนะครับ ก็หันมาประท่านช่วงนะครับแอดมินผ่านมาแล้วนะครับบนส้นงัวงามนะครับหน้าตลาดนะครับเดี๋ยวไปชมย้อนหลังเอานะครับไลฟ์สดนะครับ ขอมาชม 22,000 เครื่องดำนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ 080 106 3200คุณน่าสนใจโทรมาสอบถามนะครับ นะครับ มุมนี้มันย้อนแสงก่อนมุมนี้มันย้อนแสงมันก็เลยแบบเบิ่งสีบ่ออกนะครับเดี๋ยวแอดมินจะเปลี่ยนมุมใหม่นะครับเดี๋ยวยางเข้าไปทางนี้นะครับ งัวหลักหลุดงัวหลักหลุดนะครับ ว่า เบิ่ง หน้า ไม่หอย เบิ่ง บ่เป็นตาไปส่งดอก ได้กันเนาะ เริ่มต่อราคากันเนาะ เริ่มต่อราคากันเนาะ งวดนี้
ผมก็ตามเนื้อผ้านี่ละ
สาวหน่อยๆงวดเนื้อตัว นี่แต่ งัวคอสิงนะงัวขามันบ่ดีนะ งัวขาบ่ดี
เอา1,000
พันหนึ่ง
ผมเอาอย่างดอกผมจะเลิกขึ้นเฉยๆลูกค้ารถเขา240 บาท
พัน
หน่อยบ่ได้แขวได้แขวมา
เครื่องมันครบหมดเนาะ
เครื่องครบหมดเลย ก็ได้กันเนาะ
บ่ มันสิว่าเป็นจังซี่มันสิรู้หัวได้คันว่าแค่
งัวหัวแต่เข้าสนามใหม่
เอาคันว่า ผมบ่มีของดอกคันของผม บ่มาซ้ำนี่ดิ
ก็ได้เนาะหมื่นพันเนาะ
ครับ
อยากได้หมื่นพันมันว่าสิให้กันแล้วกำลังสิได้กัน
อันนี้ได้ดิ
ครับเดี๋ยวเบิ่งเป็นต่อราคากันอยู่เดี๋ยวค่อยเบิ่ง เอาทายางงามขอแข้งดีนะครับ
ว่าเข้าไป
เครื่องดำนมซี
เขาเลี้ยง
นมซีนะครับ
เขาให้
ขอบหูดำแข้งขาดำนะครับ
ไปมาเดียว
บือเรื่องกับมีพี่น้องคันน้ำเลี้ยงอยู่นะครับ ขวัญอยู่บ่องนางทับ นะครับ เป็น หมื่นพันนะครับ ครับ เพิ่นไป พิจารณากันอยู่นะครับ นะครับงัวบดนะครับ งัวบดสูง130นะครับ เดี๋ยวมินสิพาไปย่างเลาะท่านนี่แหละเดี๋ยวสิไปเบิ่งทางโซนควายเลยครับพวกท่านที่เพิ่นหมาเนี่ยเพิ่นซื้อกันแล้วนั่นเพิ่นจ่ายเงินกันอยู่นะครับ ครับไปเบิ่งทางพุ่นกัน ครับ12,500สั่นนะครับของป๋าเพิ่นนะครับ มันต่อราคาอยู่นะสูง125บวกนะครับ12,500สั่น นะครับตัวแดงเครื่องดำนะครับ ว่าสาวหน่อย12,000นะครับ12,000ราคาเปิดนะครับ12,500นะครับราคาเปิด ทางนี้ นะครับ เอา แม่ลูกก็เศร้าเก่านะแม่โบด แม่โบดลูกแดง เศร้าเก่า แม่สูง155บวก160 155บวก เศร้าเก่า แม่ลูก ลูกตัวเมีย
เป็นแน่พ้นท้องทุกวันนี้เขา
ผม หยุดครับหยุด3 มื้อหยุดจันทร์อังคารพุธครับ ผมหยุดจันทร์อังคารพุธ ว่าไปดำหน้าหัวตะมานี่หัวตะเดมาทายนี่มื้อที่3นี่ พอได้ไปทายเดือนหนึงเหรอ
พ้นท้องคนละ
ครับ ผมไม่ได้ไปเกือบตั้งแต่ ต้นปีมั้งผมไม่ได้เข้าโพนทองเลยผมหยุด ผมมันค่าปลูกค่าหยากปลูกต้นไม้อยู่ หาอย่างอื่นเฮ็ดครับ แม่ลูก
แม่ลูกมาสองคม
ครับสองคมคมแดงจะบาท
คมแดงเปิดไป49,000
49,000
แม่มัน
แม่ท้อง5 เดือนครับ
มัน
49สั่นนะครับ เครื่องดำดำนี่เครื่องดำดำ แม่สูงร้อย ได้145บวกแต่105อยู่ครับ แดงดีนะครับ49ตกตัวละสอง นะครับแม่ลูกลูกก็ ใกล้สิพร้อมผสมเนี่ยนะครับ ลูกก็สูง130บวกนะครับ ลูกสาวเครื่องดำนะครับเครื่องดำทั้งสองตัวนะครับเล็บเบิ่งเล็บเบิ่งหางนะครับ ฟัง49ฟัง49กับ ตกตัวละ20,000กว่า แม่ลูก แม่ก็20,000ลูกก็20,000ลูกก็20,000แม่ ครับ แม่ก็29,000ลูก20,000แม่29,000ครับ แต่ว่าก็ราคาอยากตึงนิดหน่อยอยู่นะครับอันนี้เศร้าเก่าแม่โบดลูกแดงนะครับ ครับ คุณแม่เพิ่นสิซื้ออยู่บ่ เพิ่นย่างวนหลายรอบแล้วมันสิได้กันได้มัน ครับ เซาเก่านะ เซาเก่านะครับ
อันนั้นต้องประกันแม่ตัวนี้ ได้2 เดือน
ครับ
ตัวนั้นต้องตรวจได้อยู่นั่นนี่ของ5 เดือน
มันสิได้ขายกันอยู่
มันเป็นหัวโบสครับ เป็นหัวโบส
ใส่เบอร์นะครับ
ใช่เบอร์ 083
083
947
947
0615
0615นะสนใจโทรมาสอบถามครับ ครับแม่ลูก ลูกตัวเมีย ครับโซนทางงัวเลี้ยงนี่ก็นะครับผู้ชมหลายเด้ผู้หันไปทางใดก็พอแต่ผู้ชมเนี่ยทางนี้ป่าเพิ่นกำลังต่อราคากันอยู่ ครับป่าเพิ่นกำลังต่อราคากันอยู่ เว้าดู มันมีผลกับการตัดสินใจของคนที่ซื้อสิขายตัวนะครับ ยืนเบิ่งก็นะครับมารยาทสนามยืนเบิ่งก็ยืนเบิ่งซื่อๆ <laughs> ครับ บาง FC บางท่านก็สิถามว่าเอ้า คือบ่ถามนะบางที่นะครับเราต้องเบิ่งสถานการณ์นำนะครับ มารยาทเพิ่นกำลังต่อรองราคาอยู่ไปเว้าแทรกมันตัดสินใจยากตัวนะครับ เผลอๆนะครับแม่ลูกโอ้ลูกงามๆ
58 58
ครับ เท่าไหร่นะครับ 30,000 58,000ครับ 58,000ครับแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ150บวกอยู่นะ 58,000 58,000ตกตัวละ25ตัวละ27บ่ถึง30,000หรอกตัวนะ ตัว
8ของเรา
แยก โอ้ตัวลูกแรกเด้เขาบ่ทันได้กันอยู่นะครับ
แม่นึงอ่ะ
เขาบ่ทันได้กันอยู่นะครับ ลูกแรก
นี่แม่นึง
ลูกแรกลูกสองกำลังสิมาเสื่องหรือเปล่าครับนี่
สมแล้วสมแล้วสมแล้ว
ผสมแล้วนะครับ
สมแล้ว
เป็นรุ่นเอา สาวหน่อยจังหวัดนะครับ
แม่น58แม่น
58,000เท่าไหร่กันนะ
22,800
28โอ้มื้อนี้หูบ่ค่อยดีปานใดนะครับ หูบ่ค่อยดีปานใดนะ28นะ28นะครับงามดีแดงดีนะครับ ครับขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำ เนาะเป็นแต่งามบ่ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
06
06
303
303
27
27
324
324
โทรมาเลยพี่รถส่งพร้อม
ครับ สนใจโทรมาสอบถามรถ ส่งให้โอ้ง่วน เป็นแต่อ้างเขาเด้อ
28,000
28,000สาวน้อยรอผสมนะครับ เบิ่งหนังหนาดีนะครับย่นนะครับ นะครับ นะครับ ครับ ขวัญอยู่หมองนางทับพี่น้องครับเบิ่ง นะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวไอ้มีสิพายางเลาะไปเบิ่งนะครับยางเลาะไปเล่นทางนี้นะครับ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาชมไลฟ์สดนะครับขอบคุณทุกดวงตาขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับแล้ว